สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับสวัสดี สวัสดี สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ผม
สวัสดีครับ
อยู่กันครบอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาตั้งแต่บอลลีกเปิดเนี่ยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
สวัสดีครับ เอ อกลับมาสักที
รวยไหม
เออ
ฮะ
บอลลีกเปิดรวยไหม
ไม่รวยเกือบรวย
ไม่รวย
อ๋อเหมือนเดิมเหรอ
ตลอดเลย
<laughs> เหมือนเดิม
แหมช่วงนี้ลีกเขาเปิดได้คึกคักเลยนะเตะกัน
เออ
ใช่
ทุกวี่ทุกวันนะฮะมีแม่งทุกลีกทุกวัน
อืม
ใช่โอ้โห
ช่วงนี้นี่ปางกลางสัปดาห์ก็มีคัดฟุตบอลยุโรป
ถูกต้อง
ใช่โอ้โห
มีไล่กันมาตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นอนกันตอนไหน
เออ แชมเปี้ยนชิพก็เตะ
เออ
เออนอนกันตอนไหน
เออถูกต้อง
เออมีทุกวันน่ะ
ก็ให้หายคิดถึงไงจากกี่เดือนอ่ะ2
เออ
เดือนที่ผ่านมา
เดือน
เงียบกริบ
ไม่หายหรอกจริงๆก็มีโอลิมปิกด้วยก่อนหน้านั้น
เออ เดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
ใช่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็เอ้ยเดือนหน้าก็บอลไทยด้วย
อ่า
อ่าได้เตะแล้วนะ
โอ้โห ได้เตะแล้วใช่ไหม
ไม่รู้เดี๋ยวมาอัพกันเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารกัน
เออ
<laughs>
อ่ะเอาอย่างนี้
ก็ขอต้อนรับผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในขึ้น
ครับ
เข้า
เออ
ผม
สู่
อัพทูกู
UP2GU อยู่ดูบอลนะฮะช่วงนี้อาจจะเจอกันแบบไม่ได้มี
ถูก ต้องครับ
part บอลไทยบอลนอกเพราะว่าช่วง
อ่า
อ่า
นี้บอลมันอาจจะเหลื่อมๆไปทางบอลนอกซะมากกว่า
ใช่ก็เอา
ใช่ใช่
นะฮะก็พูดภาพรวมแล้วกัน
มารวม ใช่มารวมกัน
นะฮะสัปดาห์ที่ผ่านมาจริงๆก็มีข่าวคราวพูดถึงกันเยอะนะ
อ่า โอ้โหเยอะมากเขาเรียก
ถูกต้อง
บอลไทยเห็นบอกมี
ว่าเยอะมาก
big deal
big deal big
อ่า
big deal แต่ละ
deal
ใช่
big deal ที่ไม่ใช่การใช้เงินไปซื้อมา แต่ก็ถือว่า
เออ
อ่า
เป็นดีลใหญ่
เดี๋ยวจะมาคุยกัน
ใช่ อ่า
นะฮะ
ส่วนพรีเมียร์ลีกก็สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เริ่มกันแล้ว
โอ้ผมประทับใจ
week แรก
แต่คู่วันศุกร์เลยเปิดสนามมาแมตช์แรกนี่สุดยอด
<laughs> เอาแต่มาสุกอะ
เอ้ยผมเริ่มมาวันแรกผมเห็นวันแรก
ก็พลิกซะแล้วพลิกซะแล้ว
โอ้โห
เออผมมีน้องคนหนึ่งนะ
ทำไมฮะ
เอ้ยเหรอ
คือพอแม่งแบบพอบอลแพ้เสร็จปุ๊บแม่งปิดไฟนอนปุ๊บช่วงนี้ไม่เล่นอินเทอร์เน็ตทั้งสิ้น
เอาล่ะทำไมอ่ะ
บอลแม่งแพ้
ไม่ได้จ่ายค่าเน็ตอ่ะ
เด็ดแต่ใช่
อ๋อ
เออก็เอ้ยแต่เราคุยกันแล้วเราเห็นกันตอนนั้นสามคนเลยว่ามันเออถูกต้อง
ไม่ก็บอกแล้วว่าเบรนท์ฟอร์ดอ่ะไม่น่าแพ้เพราะ
เออ
ใช่
ว่าเบรนท์ฟอร์ดเราเห็นตอนแชมเปี้ยนชิพอ่ะ
เชื่อกูไหมเชื่อกูหรือยัง
มันเป็นทีม
เชื่อกูหรือยัง
ที่แบบว่าปีที่แล้วจำได้ถ้าใครไปจำภาพเนี่ยก็ต้องบอกว่า
เออ
อ่า
จริงๆตอนที่เจอกับทางด้านสเปอร์ตอนมาเล่นคาราบาวครับอะ
ครับ
อ่า
สเปอร์กว่าจะชนะเบรนท์ฟอร์ดได้มันไม่ง่ายนะ
เออ ใช่
คือ
อืม
อาจจะเป็นทีมที่ไม่ได้เรียกว่าลุกหวือหวาแต่
อืม
อ่า
ว่าจังหวะจะโคนมามันยิงได้
โหมันยิงได้โอเคเลยอ่ะ
ใช่
นะฮะก็เป็นอย่างนั้นนะฮะอ่ะเราจะไปว่าเรื่องอะไรก่อนดีวันนี้เดี๋ยวคุณผู้ฟังรอนานวันนี้โอ้โห
เออ เอา ให้ต้องสรุปผลก่อนดีกว่าสรุปนัดที่แล้วดีกว่าไหมว่ามีอะไรบ้างเอาคร่าวๆมาก่อน
ไม่สรุปได้ไหม
เออ ได้ได้ได้แล้วแต่เลย
ก็สรุปก็ได้นะฮะก็
เออเออเออเพราะอะไรกันวะ
เริ่ม ตั้งแต่คืนวันศุกร์
ใช
นี่ก็เรียกว่าเปิดสนามนัดแรกเนี่ยโอ้โหก็เป็นการเจอกันระหว่างน้องใหม่
่ อืม
ครับ
ครับ
กับทีมที่ว่ากำลังใช้เด็กใหม่อย่าเรียกว่าเป็นทีมน้องใหม่
อ่า
นะฮะ
กำลังฟูมฟัก
เด็กใหม่
อ่า
กำลังใช้เด็กใหม่อยู่อันนั้น นะฮะก็ต้องบอกว่านัดแรกเนี่ยมันถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมก็ไม่ถึงกับเซอร์ไพรส์นะแต่ก็ไม่
เออ
อ่า
คิดว่าจะออกมาแบบนี้ว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเอาชนะไปได้แบบสบายๆ
ใช่
ใช่
แล้วก่อนแข่งไม่กี่ชั่วโมงมีข่าวไงตอนนั้นที่บอกว่าทั้ง อะไรนะโอบาเมยองลากาเซตไม่มีชื่อหาย
ครับ ผมก็งงเหมือนกันว่าเขาหายไปไหนฮะ
เออ
เออ
ก็เลยตกใจ
ไม่สบายไม่สบายเขาบอกไม่สบาย
ใช่เหรอ
เขามาเดต้าผมไม่สบายนะฮะแต่
มีข่าวว่าบาร์ซ่าจ้องอยู่นะโอบาเมยอง
ไม่แล้วมันตลกอย่างว่าสุดท้ายต้องไปใช้กองหน้าเป็นบาโลกุล
บาล็อกกัน
อ่า
ซึ่งบาโลกุลเนี่ยเอาจริงๆผมไม่เห็นช่วงที่อุ่นเครื่องที่ผ่านมาเป็นยังไงนะฮะแ
อ่า
ใช่ครับ
ต่ก็เข้าใจได้ว่าตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลเขามีปัญหาโดยเฉพาะ
ครับ
ใช่
กองหน้าเพราะว่าการขาดลาคาเซตขาดโอบา
อืม
อ่า
เมยองไปเนี่ย ก็
มีผล
อ่า
ทำให้ไม่มีทางเลือกแถมทางด้านเอ็ดดี้เอ็งเกเตียเนี่ย
เออ
แกก็มาเจ็บอีก
อ่า
ใช่
นะครับดังนั้นก็ ถือว่าต้องใช้กองหน้าดาวรุ่งไปก่อนนะฮะแต่จริงๆวัน
อืม
อืม
นั้นต้องยอมรับว่าเบรนท์ฟอร์ดเขามาเล่นในตามแผน
ครับ
ผู้จัดการทีมของโทมัสแฟรงก์ก็บอกแล้วว่าก่อนที่จะแข่งนัดนี้เขาบอกว่าเขาจะบุกใส่อาร์เซนอล
อ่า เฮ้ยแล้วทำจริงทำจริง
ซึ่งทำจริง
ใช่
แล้วทำให้เห็นว่าเอ้ยโอเคอาจจะไม่ได้คมมาก
ทำจริงด้วย ครับ
แต่มันทำให้อาร์เซนอลเล่นไม่ง่าย
ใช่
ใช่
นะครับดังนั้นสุดท้ายก็คู่แรกก็เอาชนะไปเบรนท์ฟอร์ด
อ่า
ใช่
2-0 นะครับ
แต่ที่ดูมาคร่าวๆนะเบรนท์ฟอร์ดนี่ยิงแค่เข้ากรอบของอาร์เซนอลนี่8ประตูแปดแปดแปดครั้งเองนะ
แปดครั้ง เป็นสองลูก
แต่อาร์เซนอลนี่คือ22ครั้งไม่เป็นประตูสักครั้งเลย
เขาเรียกว่าโอกาสยิงไม่ใช่โอกาสเข้ากรอบ
เออโอกาสยิงโอกาสยิงเออพูดผิดนะโอ้โห
เออ
เบรนท์ฟอร์ดโอกาสเข้ากรอบ2ครั้งเข้า2
อ่า
เออเป็นสองลูกเลย
ประตู อาร์เซนอลเนี่ยยิงไป20กว่าครั้งสุดจะเข้ากรอบมัน 4-5 ครั้งอ่ะ
เออ
อืม
นอกนั้นคือยิงหลุดก็อย่างที่บอกว่าอาร์เซนอลต้องเสริมกองหน้า
ใช่
อ่าใช่
นะครับ อ่ะไปดูวันเสาร์
ไปหัวค่ำเปิดมา
โอ้โหหัวค่ำนี่เป็นทีมที่ต้องบอกว่าไม่รู้จะ
เปิด
เอาแล้ว
พูดยังไงนะฮะ
เอาแล้ว
เอาละเอาละ
อืม
ไม่หรอกจริงๆ
เอ้ยแต่ยอม
แต่
ยอมยอมยอม
แต่พูดจริงว่าเล่นดีจริง
จริงๆบอกแล้วว่าไอ้คู่นี้จะยิงกันเยอะที่บอกว่ามัน
ดีจริง
เออ
จะเปิดแรกเพราะลีดส์เนี่ยไม่เคยมารับอยู่แล้วนะ
ใช่
อ่า
ฮะเป็นเกมเปิดหัวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับลีดส์
อ่า
ครับ
นะครับซึ่งแมนยูครึ่งแรกต้องยอมรับว่าต้องใช้คำว่าเฮี้ยเฮี้ย
เออ
นะฮะต้องบอกคำนี้เลย
ครึ่งแรกไม่ดีครึ่งแรกไม่ดี
ครึ่งแรกนี่คือแม่งไม่ได้เรื่องเลย
เออ
อ่า
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าครึ่งหลังเนี่ยป็อกบาเขาไปบอกว่าสวมวิญญาณเทพเจ้าองค์ไหนมา
โอ้โห
เออ
เหมือนกัน นะครับ
สี่แอสซิสต์
ก็ทำ 4 แอสซิสต์นะครับก็ และอีกอย่างหนึ่งก็ต้องยอมรับด้วยว่าทางบรูโน่แฟร์นันด์สมันก็ในครึ่งแรกไม่ดีนะแต่แมนยู
อืม
อ่า
ยิงได้
อืม
นะครับบรูโน่ก็ถือว่ายิงเข้าไปได้อะไรแบบนี้แล้วก็
ใช่ ถูก
อืม
สุดท้ายเนี่ยชนะลีดส์ไป 5-1 ถามว่า
เออ
แฟนแมนยูมันก็ดีใจแหละแต่ผม
อืม
อ่า
ไม่รู้นะคนอื่นจะบอกเฮ้ยนี่ฟอร์มแชมป์ส่วนตัวผมว่ามันยังไม่ได้ยังไม่ดีที่สุด
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เพราะว่ามันยังมีข้อผิดพลาดเยอะอาจจะวันแรกเปิดมาชนะลีดส์ผมถือว่าโอเคหลังจากนั้นถัดมาดีกว่าคู่ต่อๆไปในช่วง
อืม ครับ อืม คู่สามทุ่มก็เราพูดเลยสรุป
3 ทุ่มนี้เตะกันยับเลย
เออ
โอ้ถี่ถี่เขาเรียกว่าถี่เลยอ่ะ
เตะกันยับเลย ผมไปดูคู่ที่นี่ก่อนเชลซีดีกว่า
เออ
อ่า
เจอคริสตัลพาเลซเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์
ครับ
เกมนี้แน่นอนอย่างที่บอกไปว่าเชลซีเล่นในบ้านไม่กลัวอยู่แล้วพาเลซ
ใช่
แล้วพาเลซวิเอร่าปรับทีมยังไม่ได้เลย
ใช่
อืม
ถูก
แล้วก็เป็นไปตามทรงนะเมื่อทางด้านของทางด้านเชลซี
ไม่รู้ เออ อ่า
อ่า
ถล่มมาชนะไป 3-0 ก็
อ่าสบาย
คือตอนแรกอะลุ้นๆกันอยู่แต่พอมันยิงได้1 2 3มันก็มา
อ่ามันก็มา
แล้วผมว่าเป็นทีมที่พร้อมที่สุดพรีเมียร์ในฤดูกาลนี้แล้วนะ
นะครับ
น่ากลัว
ในนัดแรกนะตอนเนี้ยเชลซี
คือหลัง ตั้งแต่ประตูหลังกลางหน้าเนี่ยผมถือว่าโอเคหมดแล้ว
ใช่
อ่า
สัปดาห์ที่แล้วลูกากูเนี่ยยังไม่ได้ลงนะ
ใช่
สัปดาห์นี้น่าสนใจกว่าอาทิตย์ที่แล้วลูกากูยังไม่มายิงไป3 ลูกากูมาเนี่ยผมว่ามันจะยิงเยอะกว่าเดิม
เออ ใช่ ใช่เอาไปลงแทนแวนเนอร์ในจุดตรงนั้น
เลยนะ
แต่มันอาจจะมีการสลับก็ได้เพราะว่าฮาคิมซีเยกก็ยังเจ็บอยู่มันอาจจะกลายเป็น
น่ะตำแหน่งนั้นเออ ใช่ครับ
อ่า
ว่าฮาเวิร์ดขวาแวร์เนอร์ซ้าย
อืม
อ่า
และมวยสันเมาส์อยู่ตรงตัวรุก
ใช่
มันก็เล่นได้
อืม
ใช่
เพราะลูกากูช่วงหลังที่เล่นเนี่ยไม่เหมือนกับลูกากูคนเดิมที่เคยมาเมื่อ10
อืม
ปีที่แล้วนะ
อื
ใช่
ม
ตอนนี้เขาขยับช่วยได้เป็นตัวสอดตัวพักหรือว่าจะเป็นตัวเข้าทำเองก็ได้
อืม
ใช่แต่มันดูน่ากลัวมาก
ใช่ ได้ผมถึงบอกว่าเชลซี
เชลซีดูมากกลัวจริง
มันน่ากลัวอยู่แล้วเจอกลางคืนกูก็วิ่ง
มีทีมที่มีความพร้อมที่สุดเออ
ตัวแม่งใหญ่ไอ้เหี้ยลูกากูอ่ะส่วนทางด้านเลสเตอร์ครับอันนี้หนืดๆหน่อย
เออ เออ ใช่
แต่
โอ้ยเหนื่อยเลย
เจอวูฟชนะได้ก็โอเค
อืม
อ่า
โอ้คู่5 ทุ่มนี่
คู่ห้าทุ่มครึ่งเดียว
ตอนแรกว่าจะไม่ดู
เฮ้ยต้องดูดิ
ต้องดู
แต่คิดว่ายังไงก็ต้องดูเพราะว่าโอ้ทีมนี้เขาอาจจะเสริมไม่เยอะ
เออ
ใช
แต่ผมก็ยัง่เชื่ออย่างที่บอกว่ายังเชื่อว่าทีมเวิร์คเขายังดีเห็นไหม
อืมแต่มันก็ดีจริงๆนะ
อ่า
ซึ่งสุดท้ายมันก็ด้วยความที่
ทุกอย่างลง
วันนั้นเห็นข้อดีก่อน
เออ
สกอร์เนี่ย 3-0 จริงแต่ข้อดีคือว่าผมรู้สึกว่า
อ่า
อ่า
3กองหน้าจากที่มันเคยถูกพูดถึงมา 2-3 ฤดูกาลที่ว่า
ต่างคนต่างเล่น
มีปัญหาไม่ส่งนู่นนี่นั่น
อ่า
มันกลับมา
อ่า
มันเริ่มรู้สึกว่า มันมีการมองตากันมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ
อ่า
อืม
เลยนะ
ใช่
มันเห็นได้เห็นได้ชัด
เมื่อกี้เนี้ย ซาร่าจังหวะฝืนเนี่ยนัดแรกแสดงให้เห็นว่าปกติจะยิง
อืม อ่า
อ่า
วันนั้นจ่ายอย่างลูกที่จ่ายเฟอร์มิโน่เนี่ยเรียก
เออ
อ่า
ว่าชัดเจนถ้าปกติแกอาจจะยิงด้วย
เรียบร้อยแล้วเออ
อ่า
ซึ่งอันนั้นสายตาค่อนข้างจะดีแล้วก็ มาเน่กับทางด้านของซาร่า
อ่า
ก็เล่นบอลกันมากขึ้น
อืม อ่าให้กันมากขึ้น
ใช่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 เห็นด้วยเห็นด้วย
มันลืมกระแสที่เคยบอกว่าสองคนนี้ไม่คุยกันไม่จ่าย
อืม
อืม
กันซึ่งตอนนี้ผมว่ามันคงไม่มีแล้ว
ถึงแม้จะขาดจะเกินบ้างบางช็อตนะแต่มันก็ยังมีการให้กันไงก็
เลย
ก็ถือว่าเห็นลิเวอร์พูลได้3แต้มผล
อ่ะสามแต้มไป ครับ
อ่า
ต่างที่ดีแล้วก็ทีมเวิร์กที่มันดูดีมากขึ้น
อืม ใช่
นะฮะส่วนอีก2คู่วันอาทิตย์เนี่ยคู่แรกก็มันเหมือนกัน
เออคุณ
นิวคาสเซิลเวสต์แฮมนิวคาสเซิลนี่ก็นำอย่างเยอะ
อ่า
เออ
นำอยู่นั่น
อ่า
เวสต์แฮมโอ้โหวันนั้น ต้องเรียกว่าจบเป็นเข้า
ใช่
โดยเฉพาะครึ่งหลัง
ถูกต้อง
นะครับอันโตนิโออายุลูกที่ยิงเนี่ยมีลูกหนึ่งอันโตนิโอยิงจุดโทษพลาด
เออใช่
แต่ซูเชกเป็นคนที่ไม่ได้วิ่งเร็วนะ
อ่า
แม่ง
แต่จังหวะนั้นแม่งปี๊ดปี๊ดมายิงต้อง
ลีลาว เออ ไปยิง
อ่า
เข้าไปเลยนะ
เออ
ก็ถือว่าสุดท้ายก็พลิกกลับมาชนะได้เวสต์แฮม
ตอน แล้วตอนแรกเขาบอกว่าคู่นี้เหมือนเป็นคู่แบบว่าออเดิร์ฟนะเพื่อรอคู่สี่ทุ่ม
อืม อ่า
แต่ไม่ใช่
เออแต่ไม่ใช่คู่แรกมาแม่งรอดเป็นบทพระเอกเลย
แต่อันนี้ผมบอกแล้วว่าเวสต์แฮมดีกว่าวันนั้นเห็นไหม
อ่า
เออเออใช่ใช่
ส่วนคู่ดึกคู่
ใช่
ครับ
ดึกอันนี้ รอมันนะคือสกอร์มันน้อยนิดนึง
เออแต่
แต่ 1-0 ของสเปอร์กับแมนซิตี้เนี่ยเป็นเกมคุณภาพ
เออ ครับ
ใช่
คือบุกทั้งคู่
เออ
บุกจนแบบโอ้โหมันสนุกอะ
เออ
แต่สเปอร์วันนั้นน่ะมันมีข้อเสียอยู่นิดเดียว
ครับ
ก็คือว่าเวลาตัดบอลจะมาบุกเกมสวนกลับสังเกตไหมปกติจะมีเคนยืนหน้าเป้า
อืม
อ่าพัก
ใช่
วันนั้นเนี่ยพอโซนทึงมินหรือว่าทาง เบิร์กไวไปกันเนี่ย
อืม
อ่า
มันจะชอบไปตันในตรงแถวๆบริเวณหน้ากรอบพอจะหักเข้าไปปุ๊บมันไม่มีคนให้
อ่า
อ่า
อืม
คุณผู้ชมอาจจะเห็นเหมือนผมลองคิดตามนะวันนั้นถ้าใคร
อ่า
อืม
ดูไฮไลท์ คุณจะเห็นไหมว่าโซนเห็นกันเลาะมาทางซ้ายปกติเลาะมาฝากเคนแล้วเข้าไป
ครับ
อ่า
ทำ
อืม
วันนั้นหรือเขาลืมตัวเองว่าเฮ้ยกูเป็นหน้าเป้าว่ะ
เออ
พอกูไปกูไปไม่สุด
อืม
ไปหาใคร
กูก็ไม่ได้ยิง
อ่าใช่
นะฮะ สุดท้ายประตูชัยเกิดจากการที่เล่นสไตล์ตัวเองก็คือ
เออ
ใช่ใช่
ขายเออ
คนสุดท้ายแล้วเลี้ยงแต่มายิงไปก่อน
ต้องจบอ่ะ
กูนึกอะไรแล้วอ๋อกูเป็นกองหน้าเป้า
เพิ่งนึก
<laughs> กูเป็นหน้าเป้าแล้ว
ซึ่งก็ได้ผลงานแข่งขันที่ดีนะฮะ
เออ
แล้วก็หลังเกมกระแสเรื่องแฮร์รี่เคนไม่อยู่เนี่ยแฟนบอลก็ถามถึง
ส่วน เออ
อ่า
แล้วก็
มีร้องแฟนบอลร้องเพลงแซวด้วยนี่ใช่ไหมเออ
เห็นมีถามไหมเห็นเคนเห็นไหมเห็นไหมเขาทำให้
แต่ลู กเกมอ่ะ
เขาเห็น
มันก็ถึงประมาณว่าแบบมันก็เห็นชัดว่าการไม่มีหน้าเป้าจริงๆอ่ะ
เออมันก็เห็น
ต่อให้ไม่มีเคนคุณก็ต้องเดินหาหน้าเป้าแล้วตอนนี้ว่าทีม
อ่า
ใช่
มันต้องการตัวที่แบบจะคอยปักหลักแดนหน้า
เออ
แต่คิดว่าน่าจะใส่ถ้าเกิดเคนไม่อยู่น่าจะใส่ซอนเล่นหน้าเป้าแน่ถ้า
แต่ประเด็นน่ะมันต้องหาคนเล่นด้วย
แต่มันต้องมีไงมันต้องมีเออ
อืม
ส่วนแมนซิตี้เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าการไม่มีหน้าเป้าแล้วเขากำลังหาอยู่เนี่ย
ใช่
เออ
มันสำคัญขนาดไหน
ซึ่งมันก็เทไปแฮร์รี่เคนนั่นแหละและรวมถึงวันนั้นน่ะช่วงแรกที่เดอบรอยยังไม่ได้ลงเพราะไม่ฟิตเนี่ย
ใช่ อ่าเป็นฟอร์ตเลส
อ่า
เกม
ยืน
ไม่ค่อยมีอะไร
ใช่
พอเดอบรอยลงมาช่วงท้ายเกมอ่ะ
เออ
มันจะเห็นชัดว่าเดอบรอยมีบทบาทกับทีมเยอะ
ใช่
ใช่
แล้วการจ่ายบอลเนี่ยมันชัดเลยแจ็คกิลลิชใช่แจ็คกิลลิชเป็น
กิริต
อ่า
จอมทัพแต่แจ็คกิลลิชไม่ใช่เป็นคนที่
เออ
จ่ายบอลแบบจังหวะทีเด็ดทีขาดเท่ากับทางด้าน
อ่าคิลเลอร์พาร์ไม่มี
อ่า
เท่ากับทางด้านเควินเดอบรอยแต่ถามว่าทำได้ไหม
มีแต่ทะลวงไป ใช่
อืม
ทำได้นะ
เออ
แต่สุดท้ายก็ต้องผสมผสานลงตัว
อืม
รอตำแหน่งกองหน้า
เอาส่วนเอาอาร์เซนอลกับโอเดการ์ดยังไง
ก
อ่าเออ็
ล่าสุดก็เรียบร้อยตกลงกันได้นะครับที่ประมาณ 29 ล้านปอนด์นะฮะ
อ่า
เรียบร้อยแล้ว
ก็เห็นบอกว่าจะเดินทางมาลงทะเบียนให้ทันภายในวันศุกร์
เออ
อ่า
เพื่อลุ้นเกมบิ๊กแมตช์
กับ
ที่จะไปเจอกับเช
อืม
เชลซี
ลซีนะครับซึ่ง
ลอนดอนลอนดอนมาเป็นเนี่ย
ตอนแรกเนี่ยโอเดการ์ดนี่ก็ปีแล้วยืมมา
เออ
อ่า
ครับ
ทีนี้เนี่ยมันก็มีปัญหาพอกลับไปมาดริดก็ได้เล่นในช่วงอุ่นเครื่องแต่เล่นไปเล่นมาเหมือนทางด้านของอันเชลติก็อาจจะไม่ได้ใช้
เออ ไม่ชอบ อันเช่น
อืมฮึ
ทีนี้มันคาราคาซังมาทุกปีแล้วว่าเฮ้ยปล่อยยืมมา 3-4 ปีแล้วเนี่ย
อืม
อ่า
ผมเชื่อว่ามาดริดตอนนี้เหมือนบาร์ซ่า
ต้องลดเงิน
คือแม่งไม่มีตังค์
อ่า
ดังนั้นก็เลยเฮ้ยอาร์เซนอลมันก็อาจจะเห็นตรงนี้เพราะถ้าปกติอายุอย่างโอเดงกาอยู่22เนี่ย
เออ
อ่าฮะ
แล้วถือว่าเป็น wonderkid คนหนึ่งเนี่ย
วันเดอร์คิดวันเดอร์คิด
อ่า
ราคาไม่ถึง30ล้านปอนด์อ่ะมันแทบจะเป็น
อ
โคตรโคตร
ไปไม่ได้เลยนะ
ืม
ถูกถูกเกิน
ซึ่งผมมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยซื้อมาเนี่ยอย่างแรกคือเข้าระบบปีแล้วเห็นแล้วว่าเล่นได้
อ่า
อ่า
อย่างที่2การทำอะไรอนาคต
อืม
อืม
สมมุติอ่ะตอนนี้22คุณเล่นไปสัก4ปีคุณ 26แล้วคุณฟอร์มดี
อืมฮึ
พีค
อ่า
มันอาจจะกลายเป็น
เออ
70-80 ล้านปอนด์
อ
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่โอเค
ืม
อืม
อ่า
ในความคิดผมนะเพราะเอเดกามันมีโอกาสที่มันจะเก่งกว่านี้
อ๋
อืม
อยู่ที่ว่าอาร์เตต้า
อ
จะปั้นยังไง
อืม
โอ้ย
นะข่าวอื่นนี่ไหมที่มีเชลซี
เอออ่ะ
อ่าเชลซี
ก็จะมีกับทางด้านลูกากูที่เปิดตัวไปเต็มที่แล้ว
ใช
อ่าใช่
เรียบร้อยซึ่งเจ้า
่
อิ่มแล้วอ่า
ตัวเนี่ย
อ่า
มาถึงปุ๊บเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่าการกลับมาครั้งนี้เนี่ย เขาก็คิดว่าจะมาช่วยทีมประสบความสำเร็จให้ได้
อ่า
ครับ
เขาบอกเขากลับมาครั้งนี้เนี่ยเขารู้สึกเขาโตขึ้น
อืม อ่าใช่
ครับ
เป็นผู้นำมากขึ้นแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้น
อ่า อ่า
ครับ
นะครับและเหตุผลสำคัญที่เขาตัดสินใจมาเนี่ย เขาบอกตัวเขาเองเนี่ยปรึกษากับอดีตดาวยิงของทีมเชลซีอย่างดิดิเย่ ดร็อกบาเนี่ย
อ
อืม
อยู่ตลอด
ืม
อืม
หลายคนมองว่าเขาออกไปอาจจะไม่ได้คุยกันทางด้านลูกากูบอกว่าจริงๆปกติเนี่ยเขาคุยกับดร็อกบาเนี่ยทุกๆ
อ่า
2-3 วัน
อ๋
อืม
อยู่แล้ว
อ
ดังนั้นก่อนจะมาก็ปรึกษาเพิ่มว่าเฮ้ยพี่ถ้าผมจะมาเนี่ยผมควรจะปรับตัวไงดีพี่ให้เหมือนพี่แล้วให้พี่มา
คือ คือคุยกันอยู่แล้ว อืม อ่า
อืม
อ่า
ซึ่งเขาบอกว่าดร็อกบาแนะนำดีแต่ไม่ได้บอกว่าอะไรนะ
อืม
บอกว่าดร็อกบาแนะนำผมมาอย่างดีแล้วว่าคุณจะทำงานที่เนี่ยกลับมาคุณจะควรจะเป็นสไตล์ไหนนักเตะยังไง
อ่า อ่า
อืม
นะครับแล้วสุดท้ายก็คือการคุยกับทูเคิ
อืม
อืม
ลก็ได้คุยกับเขาแล้วแหละว่าเฮ้ยจะใช้ลูกากูในบทบาทไหน
อ่า
อาจจะไม่ใช่หน้าเป้าทุกนัด
อ่าฮะ
แต่ว่ามันจะมีส่วนร่วมกับทีมอยู่ทุกนัด
อืม
อ่า
อะไรแบบนี้
ก็ประมาณนี้สำหรับข่าวสารของวงการฟุตบอลต่างประเทศ
อ่า
ก็เอาฟุตบอลไทยหน่อยแต่ก่อนไปฟุตบอลไทยฮะเราขอบคุณผู้สนับสนุนเราด้วยนะครับเชนนานะครับอกไก่ปั่นนะครับ
อ่า ได้ครับ อืม
คาร์บต่ำไขมันไม่มีนะครับแล้วรสชาติดีกินได้นะฮะยังไงสนใจโปรโมชั่นติดต่อไปตามนี้เลยแล้วก็
อืม ครับ ได้
บอกว่ามาจากทาง UP2GU Channel
อืม
นะครับก็จะได้ส่วนลดกันไป
อ่า
นะครับน้ำดื่ม SK Water ครับดื่มแล้วชื่นจิตจิบแล้วชื่นใจ
ครับผม
นะแล้วก็เดินนาคาเฟ่ครับร้านอาหารที่พิจิตร ร้านอาหารอร่อยอร่อยเนาะ
อ่า โอเคครับแล้วก็เอวารีสอร์ทครับแล้วก็แม่หาดรีสอร์ทเหมือนกันครับที่เป็น
ครับ
ผู้สนับสนุนเราอยู่สม่ำเสมอทั้งหมดเลยโอเค
อืม ครับ
อย่างนั้นเราไปข่าวบอลไทยนิดหน่อยนิดนึงเท่าที่ก่อนจะจบ
อ่ะนิดนึงนิดนึงนิดนึงกับบอลไทย
ได้
ก่อนจะจบ
บ่นแล้วเนี่ยบ่นแล้วเนี่ย
จัดได้จัด
บทเลย
ไม่ใช่แฟนแฟนไอ้นี่บ่นนะคนตัดบ่น
เอาไปละ บทแล้วไอ้เหี้ยมึ
บ่นแล้วเหี้ยบ่นแล้ว
มึงเยอะแล้วเยอะ
งเยอะแล้ว
บ่นแล้วเออ ข่าวสำหรับฟุตบอลไทยในสัปดาห์นี้ที่กระหึ่มที่สุดก็น่าจะเป็นการ ย้ายทีมของเจ้านิว
ใช
ชุติพันธ์พ่วงจันทร์
่ อ่า
บ้านเราในนิวเยอะมาก
เออ
โอ้โหหลายนิวมากเลย
เออต้องพูดให้ครบ
นิวพีระดงนิวพีระดลอะไรก็เยอะไปหมดนะฮะ
เออ
เวลาเหมือนทำงานกราฟิกนิวแล้วก็นิวเดียวนิวหนึ่งนิวสองแล้วก็นิวนิว
ก็
อืม
เออก็นั่นแหละก็เรียบร้อยตกลงย้ายจาก BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับไป
ครับ
อ่า
โอ้ไม่ได้ไกลเลยนะข้ามฟากนิดเดียว
ไม่จริงจริงๆเราบ้านแล้ว
เออ เส้นเดียวกัน
บ้านอยู่แถวนั้น
ก็ย้ายไปอยู่กับแข้งเทพครับ True Bangkok United
อ่า
ด้วยสัญญายืมตัวจนหมดสัญญาเลยนะประมาณ5เดือนแล้วก็ได้ออปชั่นเซ็นอีก3ปี
อืม โอ้โห
มีค่าเหนื่อยไหมหลุดมาไหม
ค่าเหนื่อยเหรอ ไม่มีนะในเนี้ยแต่ก็น่าผมบอกว่าน่าจะคุยกัน ไม่เยอะคุณพี่
ก็จริงๆจริงๆจริงๆก็ได้ประมาณนึงแต่เขาบอกว่ามันไม่น้อยกว่าที่เขาเคยได้
เอ้ยคุณ ขจรบอกไม่เยอะ อืม
แต่ก็ไม่ได้มากขนาดที่หลายคนเคยพูดก่อนหน้านั้นว่าจะเอาเท่าไหร่
อ๋อ ไอ้หลักแปดไอ้หลักแปดหลัก
อืม
ไม่ถึงแต่ว่า
เก้าไม่อะไร
เออ
ก็สมน้ำสมเนื้อ
อืม
ก็ยืมมาก่อนจนจบฤดูกาลแล้วก็ค่อยเซ็นฟรีหลังจากที่
อ๋อ
ใช
จ่บจากนี้นะครับ
จบจากนี้ไปอ่
เออตัวนี้
ก็ BG เขาก็จะได้ไม่ต้องจ่ายเงินเดือน
า
<laughs>
อ่าอ๋อ
ซึ่งเจ้าตัวเปิดตัวก็บอกว่าแหมดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับโค้ชแบนอีกครั้งหนึ่งเคยร่วม
ว่าไง
อ่า
เออ
งานกันมาแล้วช่วงหนึ่งที่ SCG เมืองทองยูไนเต็ด
อืม
ใช่
ใช่
ซึ่งเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็ได้แชมป์ด้วยกันหวาน
อ่า
อืม
ต้อง
เจี๊ยบไหม
พอพูดถึงกันพูดถึงไอ้นี่หน่อยไหมโปรแกรมการแข่งขันไทยลีกที่มีการปรับเปลี่ยน
อ่ะเอาหน่อย
อืม
เออล่าสุดเขาก็บริษัทไทยลีกก็ออกประกาศมาแล้วว่าขอปรับเปลี่ยนโปรแกรมหน่อยเพื่อให้
เอาหน่อย ครับผม
สอดคล้องกับมาตรการของสบคที่เขากำลังจะยื่นเสนอไป
อ่า
เขายื่นนะหรือเปล่า
ให้กับ เขายื่นไปแล้วนั่นแหละก็รอทางสบคตอบกลับมาหรือยังไง
สบคแม่งเป็นใครวะ
เดี๋ยวจะไม่ได้ทำกันด้วย
กูว่ารายการเดี๋ยวจะมีปิว
อ๋อ
ก็นั่นแหละก็เขาขอปรับเขาก็เลยขอยื่นเสนอเป็นแบบข้อๆไปแบบว่า
อ่า
พื้นที่สีแดงเข้มใครนัดไหนที่เป็นเจ้าบ้านของพื้นที่สีแดงเข้มให้โยก
อืม
อ่า
ไปก่อน
อืม
อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าสีแดงเข้มเจอกับสีแดงเข้มให้หาสนามกลางเตะ
อ่า
แล้วถ้ามันแข่งไปเข้มกับเข้ม
กลัวมันจะ
พอแดงธรรมดาแม่งไปเข้มอีกแล้วทีนี้ไอ้เหี้ยงงนะ
เข้ม เนี่ยพี่ก็จินตนาการเกิน
เอามันต้องคิดก่อนไง
พี่
เออ
เขาคิดตรงนี้แล้วเดี๋ยวนี่ผมจะเขาบอกผมเขาจะมีมาตรการอยู่
โอ้โหเอาเคลียร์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 
เป็น
อ่า
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะสำหรับไทยลีกนะครับเริ่มวันที่3กันยานะ
ครับผม
อืม
ก็หนองบัวพิชยะ FC พบกับนครราชสีมา FC นะ
ทีม
ครับ
ที่พิชยะ
นี้ดีเสื้อสวย
สเตเดียมถูกต้อง
แจ๋ว
อืม
แล้วก็พีทีประจวบจะพบกับ SCG เมืองทองนะจะไปที่สนามเขากระโดงนะไปใช้ที่บุรีรัมย์
ครับ
อุ้ยเขาก็โดงโฮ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 ง
อืม
นะ
อะไรวะ
อะไรวะบทจะมาก็มา ส่วนคู่นี้ไม่บุรีรัมย์พบกับสุพรรณเนี่ยจะไปเตะที่ช้างอารีนา
ครับ
อ่า
ขอนแก่นยูไนเต็ดพบกับราชบุรีมิตรผลเนี่ยจะเตะกันที่อบจ.ขอนแก่น
อ่า
อืม
เชียงใหม่ยูไนเต็ดพบกับทูแบงคอกที่สนามกีฬาสมโภช700 ปีเชียงใหม่
อืม
อ่า
แล้วก็วันที่5กันยานะครับท่าเรือพบกับโปลิศเทโรที่ช้างอารีนา
อ่า
อืม
ชลบุรีพบ BG ปทุมที่กีฬากลางจังหวัดตราด
อืม
โอ้ไปไกลอะอยากไปดูชลบุรีอะ
โยกไปแข่งที่ตราด แล้วก็คู่สุดท้ายเนี่ยจากสมุทรปราการซิตี้ที่เปิดบ้านก่อนใช่ไหม
ครับ
อืม
แต่มันเขาก็เลยให้โยกไปเป็นเยือนไปเป็น
สลับเลย
ครับ
เยือนจะเป็นสิงห์เชียงรายนะครับที่จะเล่นในบ้านพบกับสมุทรปราการซิตี้ที่สิงห์สเตเดียม
อ๋อ
ก็จะประมาณนี้สำหรับไทยลีก
โอเคไทยลีกก็เดี๋ยวรอค่อยๆนะคุณฟังมันคุณผู้ชมมันก็จะค่อยๆขยับมาเพราะว่าตอนนี้มันก็ต้องรอข่าวกันนิดนึงเพราะว่า
ใช่
ใช่
ช่วงนี้ก็ต้องเอาแข่งให้ได้ก่อน
เนี่ยแล้วก็มาตรการล่าสุดที่ออกมาก็คืออย่างที่บอกว่าบิ๊กแชมป์ก็คือคุณ
นะครับ
ครับ
โทรหาพี่แชมป์ดิโทรหาพี่แชมป์ดิ
กรวี ปริศนานันทกุล
ไม่ต้องไม่ต้อง
นะ
นี่ไงออกมาบอกแล้วไงบอกว่
ออกมาบอกแล้ว
อ๋อ
าฟุตบอลไทยลีกแข่งเนี่ยต้อง <coughs> จะแข่งกันได้ต้องมีการตรวจ rapid test 72 ชั่วโมงก่อนแข่ง
อ่า
อืม
อ่า
สำหรับนักเตะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทีมที่จะเตะ
กูตรวจจนกูแสบจมูกหมดแล้วเนี่ย
โห ล้วงทุกวันเขาจะแย่กันทุกวันเออ
72 ชั่วโมงนี่3วัน
สามวันสามวัน
3 วันอย่างน้อย
ใช่ไหม 3 วันก็ประมาณนั้นคือถ้าใครติดก็แยกแล้วก็ส่งตัวรักษาเลย
อืม
ส่วนคนที่ไม่ติดเตะต่อ เตะเลย
อืม
อ่า
ไม่มีหยุด เขาคิดมาอย่างนี้นะแล้วก็มีแคมป์ของสโมสรที่เก็บตัวนักเตะไว้ฝึกซ้อมไว้อะไร
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้นักเตะเดินทางกลับไปที่อื่นต่ออีก
ไม่เดินทางไปไหน
ครับ
อ๋อ
ก็พอนัดต่อไปก็อีก3วันตรวจอีกทีหนึ่ง
อืม
ประมาณนี้ที่เขาเสนอไว้
อ่า
ก็ฝากกันไว้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตกันหมดนะ
ครับ ก็ประมาณนี้อาจจะยาวหน่อยสำหรับเนื้อหา
ได้ใช่
อืม
อ่า
แต่ก็เต็มเต็มแล้วล่ะหมด
อืม
อ่า
แล้วในรอบสัปดาห์นี้ก็ ขอบคุณอีกครั้งกับอะไรนะพี่
เชนนาวเลยนะฮะอันนี้อกไก่ปั่น่นะฮะ
นี อ่ะ
ก็คาร์บต่ำไขมันต่ำนะฮะน้ำตาลไม่มีกินแล้วสุขภาพดีกล้ามโตจ้า
เออ อืม จะ
อ่า
น้ำดื่ม SK Water ครับดื่มแล้วชื่นจิตจิบแล้วชื่นใจนะเดินนาคาร้านอาหารเดินนาคาเฟ่พิจิตรนะครับ
ใจเย็นใจเย็น
โอเคครับแล้วก็เอวารีสอร์ทแล้วก็แม่หาดรีสอร์ทแล้วครับ
อืม
ครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเราต้องช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
อ่า
ทางไหนบ้างทางไหนบ้าง
มีไหนบ้าง
มีทั้ง Facebook YouTube นะแล้วก็ TikTok Instagram
อินสตาแกรม
TikTok เต้นไหม
นะครับ TikTok ถ้าให้ผมเต้นถ้าเกิด
กระแสดีกระแสดี
คลิปเรากระแสดีผมเต้นโชว์ครับผมบอกเลยผมเต้นโชว์
เอ อ
มึงอัดไว้เลยมันคนเดียว
<laughs> คนนี้ไม่มีใส่เต็ม
แล้วก็ ฝาก TikTok ด้วยนะครับ TikTok ผมฝากตรงนี้ด้วยว่า TikTok ฝากกดหัวใจฝากกดคอมเมนต์แล้ว
ครับ อืม
อืม
ก็ฝากแชร์ด้วย
อ่า
ครับ
นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่
อืม
เป็นแรงกระตุ้นเราที่เราจะทำผลงานออกมาให้เยอะที่สุดและดีที่สุดด้วยนะตอนนี้
อ่า
อืมครับ
ขายของหน่อยนิดนึง
เรียบร้อยทั้งหมดทั้งมวลของ
อ่ะ
UP2GU
ในวัน
ใช่
อยู่ดูบอลในวันนี้
นี้นะฮะอยู่ดูบอลนะฮะ
ใช่
ครับเอ้ย
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
หมดละ
กูหายใจไม่ออกร้อนในหมดแล้วเนี่ย
เหนื่อย
โอเค
เอาละ
เราสามคนครับ
นี่ปิดด้วย
ครับผมทุกคนเติ้ลครับโคตรหล่อนะครับแต่พี่ม่อนยักษ์เขียวแล้วก็
เออ
น้องต้อมครับสุขสันต์วันเกิด
เออ ครับ
<laughs> ย้อนหลัง
เลยไปแล้วเลยไปแล้ว
เลย
โอเคก็ขอตัวลาก่อนครับนะครับวันนี้ขอลาก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีคร
นะครั
ั
บ
บ
บ
จริงๆนะไอ้เรื่องไอ้ rapid test นี่ไม่ต้องห่วงแล้วถ้ารัฐบาลนะ เขาฉีดยาให้กูครบทุกคนนะกูไม่ต้องมาทำอย่างนี้หรอกไอ้
เอา เออ
อืม
เหี้ย
เออเออ
อ้าวอัดแล้วใช่ไหมขอบคุณ
อ่านไหม
ชิบหายกูมึงอัดมึงกด record เนี่ย
เปิด
ไอ้ชิบหาย